สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ผมมาในช่วงตอนเย็นนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ คงจะเป็นเรื่องราวของเอเมริกโอบาเมยองนะครับกับสโมสรบาร์เซโลนานะครับ ซึ่งดูเหมือนว่านะครับสถานการณ์ของบาร์เซโลนามีโอกาสที่จะได้โอบาเมยองในสูงมากนะครับ เพราะอะไรมิเคลเตต้าเนี่ยต้องทำใจนะครับเทอรี่องรียังไม่ให้สัมภาษณ์เลยวันนี้เนี่ยดูแล้วโอบาเมยองต้องย้ายทีมนะครับ เป็นข่าวร้ายของอาร์เซนอลในวันนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เมื่อวานนี้ยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะระงับดีลของอาโจดอนซานโชไปก่อนนะครับ คือปัญหาไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ มีเรื่องรายละเอียดอื่นๆด้วยนะครับ ผมพูดไปเมื่อวานแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยทางผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของดอร์ทมุนด์ก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่ปล่อยซานโชถ้าไม่ได้ราคาที่เหมาะสมนะครับ ส่วนเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจะเสริมใครนะครับ ก่อน สิบห้า มิถุนายนนะครับ ใครคนหนึ่งของเบรเมน เบรเมนกำลังจะตกชั้นเนาะผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายๆคนเนี่ยทราบข่าวนี้แล้วแหละนะครับ เพียงแต่ว่าผมก็เอามา แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องราวพลิกล็อกอีกเรื่องนะครับ โอ้โห เรื่องราวของวิลเลียนนะครับ สรุปว่าได้ย้ายหรือไม่ได้ย้าย มีคำตอบในคลิปนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเย็นนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของอานักเตะนะครับ ที่สโมสรเรอัลมาดริดต้องการตัวก็คือลูคัสโอกัมโปสครับ โอกัมโปสผมเรียกแค่นี้พอนะครับ เป็นนักเตะตำแหน่งกองกลางสวมเสื้อหมายเลข ห้า ของสโมสรเซบีย่านะครับ อายุตอนนี้ ยี่สิบห้า ปี วัยกำลังพีคเลยนะครับ ล่าสุดในวันนี้นะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับจะใช้แดนนี่เซบายอสนะครับในการแลกตัวกับเซบีย่านะครับ จริงๆแล้วครับโอคัมโปสเนี่ยมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับ ค่าฉีกสัญญาอยู่หรือประมาณ หกสิบเอ็ดจุดสาม ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งจริงๆนะครับ เซบีย่าอยากจะขายมากกว่าที่จะได้เซบายอสมาแลกตัวนะครับ ฉะนั้นรอดูรายละเอียดกันต่อไปสำหรับดีลนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันเลยนะครับ เรื่องราวของบาร์เซโลนาในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเอเมริกโอบาเมยองนะครับ เอาแบบสรุปสั้นๆนะครับว่าโอบาเมยองเนี่ยสัญญากับอาร์เซนอลเหลือไม่ถึง สิบสอง เดือน นี่คือปัญหา แล้วก็อาร์เซนอลอาจจะไม่ได้อะไรเลยจากโอบาเมยองถ้าไม่ขายขาดนะครับ ซึ่งในเวลานี้เองนะครับอัตราการต่อรองเนี่ยก็ออกมาแล้วนะครับว่าเต็งหนึ่งที่จะได้โอบาเมยองไปก็คือบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เรอัลมาดริดถ้ายื่นข้อเสนอชัดเจนตามนี้นะครับ น่าจะเป็นโอกาสดีที่สุดที่บาร์เซโลนาจะได้โอบาเมยองแล้วอาร์เซนอลต้องหาคนแทนเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอันโตโรวิลดาวนะครับเป็นข่าวเชื่อมโยงอินเตอร์มิลานหลายๆทีมนะครับรวมถึงนิวคาสเซิลด้วยเช่นกันนะครับพอในข่าวเนี่ยนักข่าวไปตามในวันนี้นะครับว่าวิลดาวนะครับได้รับความสนใจจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลนะครับแต่สถานการณ์ของวิลดาวในตอนนี้นะครับสองสโมสรแห่งนี้ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาและยังไม่ได้มีสโมสรไหนยื่นอย่างเป็นทางการรวมถึงอินเตอร์มิลานด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเชสฟาเบกัสกันนะครับอดีตนักเตะของบาร์เซโลนาวันนี้นะครับได้ออกมาพูดถึง เรอัลมาดริด พูดถึงเอ็มบัปเป้นะครับว่า คีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับจะเป็นส่วนเติมเต็มของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับตามรายงานจาก อี เอส Studio นะครับ El Stasto ฟาเบกัสให้สัมภาษณ์กับสื่อนี้นะครับว่าเขาเป็นนักเตะที่สุดฉลาดนะครับและมีสไตล์การเล่นที่หลากหลายนะครับ ตัวของเอ็มบัปเป้สามารถเข้ากันได้ดีกับเรอัลมาดริดแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยปัญหาของเรอัลมาดริดก็อย่างที่ผมเคยนำเสนอไปครับต้องขายนักเตะก่อนถึงจะเซ็นสัญญากับนักเตะราคาแพงๆได้นะครับก็ตามนี้นะครับเชสออกมาชื่นชมนะครับว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเหมาะกับมาดริดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีวาน ลาคิติชกันนะครับผมอ่านข่าวแทบทุกวันเลยว่าลาคิติชจะไปอยู่กับที่นั่นที่นี่ที่ไหนที่นู่นอะไรประมาณนี้นะครับท้ายสุดนะครับเจ้าตัวให้สัมภาษณ์เองกับสื่อนะครับกับสกายเยอรมนีนะครับว่า ผมคุ้นเคยนะครับ และยังคงอยู่ที่สโมสรบาร์เซโลนาในปีที่หกของผมแล้วนะครับผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะได้เล่นฟุตบอลต่อไปนะครับแต่อย่างที่เราทราบกันนะครับเมื่อคุณได้ทราบเรื่องของคุณบางครั้งคุณต้องหัวเราะเออในประมาณนี้ครับคือลาคิติชบอกอย่างเงี้ยบอกหมายถึงว่า ผมยังไม่ได้ย้ายไปไหนผมยังคงอยู่กับบาร์เซโลนาแต่ข่าวเนี่ยเสนอผมไปไกลเหลือเกินนะครับผมยังมีสัญญาอยู่กับบาร์เซโลนานะครับและผมก็ตั้งใจที่จะทำงานอย่างที่นี่โดยปราศจากเหตุผลอะไรมากมายนักนะครับและเราก็ยังคุยเรื่องนี้กันอยู่นะครับเรื่องนี้ก็คือความหมายก็คือเขายังอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปนั่นแหละนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคิติชเองนะครับยิงไปทั้งหมดสามสิบห้าประตูจากการลงสนามให้กับบาร์เซโลนาไปทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเก้านัดแล้วนะครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ย้ายมาจากเซบีย่าในปี สองพันสิบสี่ นะครับก็ตามนี้นะครับราคิติชยังไม่ได้ย้ายนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับเรื่องราวของอัลวาโร โมราต้าในวันนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าสโมสรเชลซีนะครับจะได้เงินสี่สิบแปดล้านปอนด์แค่นี้แหละนะครับเพราะอะไร สโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับยังไม่ได้จ่ายเงินให้กับสโมสรเชลซีเลยตามรายงานจากมาก้าในวันนี้นะครับสโมสร แอตเลติโกมาดริดต้องจ่ายให้เชลซีในราคานี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับกับบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดด้วยนะครับวันนี้สนใจนะครับดาวิดอาราบานะครับดาวิดอาราบานะครับในซัมเมอร์นี้เองเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกตกลงที่จะขายนะครับตอนนี้ยักษ์ใหญ่อย่างอินเตอร์มิลานเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอมาแล้วนะครับตามรายงานจากสปอร์ตนะครับว่าอินเตอร์มิลานนะครับพร้อมอันเชลตินะครับชื่นชมมากกับอาราบานะครับและต้องการจะยื่นเป็นสโมสรแรกๆเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับดาวิดอาราบายังได้รับความสนใจจากเป๊ปกาดิโอลาด้วยนะครับในในในสื่อนี้บอกไว้ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอินเตอร์มิลานกันต่อนะครับแต่เป็นเรื่องราวของโอบาเมยองกับอินเตอร์มิลานนะครับล่าสุดนะครับมาโรอิคาดี้จะถูกส่งกลับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็อินเตอร์มิลานจะดำเนินการเรื่องเซ็นสัญญากับโอบาเมยองนะครับรอดีลนี้อย่างเป็นทางการแค่นั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชกันนะครับวันนี้ต้องพูดเรื่องของโชนิดนึงนะครับว่า ดูเหมือนว่านะครับสโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็ คาดการไว้นะครับก็จะเก็บรักษาเจดอนซานโชไว้กับทีมต่อไปอีกหนึ่งปีนะครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เหมือนจะชะลอดีลนะครับดีลของซานโชไปนะครับแต่ผมก็อยากให้ทุกคนฟังหูไว้หูกับข่าวนี้ก่อนนะครับมีโอกาสที่แมนยูจะกลับมาเซ็นสัญญาอีกครั้งนะครับแค่สโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับตั้งใจที่จะรักษาซานโชไว้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับเรื่องราววันนี้ไม่รู้เป็นข่าวร้ายหรือเปล่านะครับแต่เป็นเรื่องราวของอเล็กซิสซานเชสนะครับว่าโอเลกุนนาโซชานะครับได้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าฤดูกาลหน้านะครับ จะใช้อเล็กซิสซานเชสในการลงลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับคือตามรายงานในตอนนี้เองเนี่ยอเล็กซิสซานเชสเองเนี่ยก็อยู่กับอินเตอร์มิลานแต่อินเตอร์มิลานไม่เซ็นสัญญาด้วยนะครับซึ่งตามรายงานจาก Daily Star ในวันนี้นะครับว่าอเล็กซิสซานเชสนะครับจะได้รับโอกาสจากโอเลกุนนาโซชาในการกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับตอนนี้สัญญากับอเล็กซิสซานเชสกับแมนยูเหลือกี่ปี คำตอบคือสองปีนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเลาติโรมาติเนสกันนะครับเมื่อวานนี้เหมือนผมก็เคยนำเสนอไปนะครับว่าโอเลกุนนาโซชานะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขาเองเนี่ยมี choice ในการเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวใหม่นะครับมีใครบ้าง หนึ่ง จิโมเวเนอร์ สอง อามูซาเดเมเล่ของโอลิมปิกลียงนะครับและคนที่สามก็คือเลาติโรมาติเนสนั่นเองนะครับแต่ choice ที่สามเนี่ยดูเหมือนว่านะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าสโมสรเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับจะนำเสนอเงินในระดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านปอนด์เต็มค่าฉีกสัญญาของเลาติโรมาติเนสเลยนะครับหรือประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับเลาติโรมาติเนสนะครับฉะนั้นดูเหมือนว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี้น่าจะสู้กับเขายากลำบากแน่นอนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแต่เป็นเรื่องราวของมาสจูราโดนะครับมาสจูราโดนี่เป็นนักเตะของสโมสรบาร์เซโลนานะครับซึ่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ตามรายงานจากสปอร์ตนะครับได้พูดถึงนะครับว่า อาจจะดึงตัวของมาสจูราโดมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้นะครับก็ตามนี้นะครับบาร์เซโลนาจะยอมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจรอนดอนกันนะครับโจโรดอนนะครับคือใครนะครับโจโรดอนนะครับก็คือนักเตะของสโมสรสวอนซีซิตี้นะครับสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบสองนะครับเล่นตำแหน่งกองหลังนะครับปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับเด็กคนนี้ครับ เป็นนักเตะตัวหลักของสโมสรสวอนซีนะครับแล้วก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนะครับได้พูดถึงโซชานะครับว่าเด็กคนนี้แหละที่จะมาเสริมทัพนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่อายุน้อยนะครับส่วนค่าตัวนะครับของโจรอนดอนนะครับโจโรดอนขออภัยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิกาโลกันนะครับเมื่อกี้เป็นประเด็นที่ผมพูดสั้นๆไปแล้วนะครับว่าอิกาโลนะครับจะยังไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเนื่องจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังชะลอดีลนี้อยู่นั่นเองนะครับก็คือจะไม่เซ็นกับอิกาโลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริส สมอลลิงนะครับก็ตอนนี้น่าจะชัดเจนแล้วนะครับว่ามีนักเตะอยู่สามคนนะครับที่ตอนนี้เองเนี่ยอาจจะต้องย้ายออกจากทีมในตำแหน่งกองหลังนะครับก็จะมีนี่นะครับคริส สมอลลิงฟิลโจนแล้วก็มาร์คอสโลโฮนะครับถ้าสามคนนี้ได้ย้ายออกไปนะใครจะมาแทนนะครับก็จะมีโจรอนโจโรดอนนะครับคูลิเบอรี่แล้วก็อีกคนนึงนี่เป็นใครนะเป็นใครที่ผมจำชื่อไม่ได้เนาะเป็นนักเตะที่แมนยูสนใจแต่จำได้แน่ๆแหละคูลิเบอรี่กับโจรอนดอนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับเรื่องราวของมารอดราชิก้านะครับก็มีรายละเอียดของสัญญานะครับตอนนี้สโมสรแวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็บุนเดสลีกานี่จะกลับมาแข่งในวันที่ประมาณวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคมนี้แหละนะครับแล้วก็ถ้าเบรเมนเนี่ย ต้นสังกัดของเขาเนี่ยตกชั้นเมื่อไหร่นะครับเขาสามารถโรชิก้าเนี่ยสามารถมาอยู่กับลิเวอร์พูลได้ในราคา สิบสาม ล้านปอนด์นะครับ แล้วมาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับกับดีลของคูลิบารีนะครับล่าสุดนะครับตามรายงานในวันนี้นะครับว่าค่าตัวของคูลิบารีนะครับเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบหก ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโรแล้วนะครับเป็นข่าวร้ายของทุกทีมนะครับตอนนี้สโมสรที่สนใจก็คือสเปอร์กับเอเวอร์ตันนะครับผมเชื่อว่าถ้าขึ้นค่าตัวในระดับนี้เนี่ย ผมเชื่อว่านะครับคล็อปจะต้องหานักเตะคนใหม่ชัดเจนตามนี้นะครับคูลิบารีนี่ก็ต้องลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันในวันนี้นะครับ เชลซีนี่กำลังสนใจนะครับเฟเดริโก เครซ่านะครับ เมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจวันนี้เชลซีก็สนใจเหมือนกันนะครับ ดูเหมือนว่านะครับตามรายงานจาก Daily Mail ในวันนี้นะครับว่าเชลซีกับแมนยูนี่คือ สอง ทีมที่สนใจจริงๆนะครับสำหรับเฟเดริโก เครซ่านะครับ ส่วนสโมสรยูเวนตุสกับอินเตอร์มิลานกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้อยู่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับกำลังจะทุ่มเงินนะครับ เซ็นสัญญากับเบนชีเวลของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับล่าสุดนะครับแมนซิตี้เองจริงๆก็สนใจเบนชีเวลนั่นแหละแต่เขายังไม่ยื่นข้อเสนอให้ตอนนี้กลายเป็นเชลซีนะครับอยากจะเซ็นสัญญากับเบนชีเวลนะครับ ทีนี้ค่าตัวเท่าไหร่นะผมไม่ได้ตามในข่าวนี้เนาะเอาเป็นว่า ในส่วนนี้ค่าตัวของเบนชีเวลไม่ได้กล่าวไว้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะไปอยู่กับสโมสรไหนระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซีนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันนะครับเรื่องราวของวิลเลียนเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าวิลเลียนจะไปอยู่กับสเปอร์สวมเสื้อหมายเลขสิบเก้านะครับวันนี้พลิกล็อกครับกลายเป็นนะครับวิลเลียนปฏิเสธนะครับการเซ็นสัญญากับสเปอร์เฉยเลยนะครับก็โอ้โหหักปากกาเซียนเลยนะครับโชเซ่มูรินโญ่นะครับเกือบที่จะได้ตัวของวิลเลียนแล้วนะครับแล้วก็ตามรายงานในวันนี้นะครับนักข่าวที่ให้ข่าวนี้คือเจ้าเจ้าคาสเตโรบรานสโคนะครับเป็นนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น นะครับว่าวิลเลียนได้ปฏิเสธสโมสรเชลซีสเปอร์ไปร่วมทีมแล้วนะครับก็คือวิลเลียนจะไม่ไปอยู่สเปอร์แล้วนั่นเองนะครับก็ช็อกกันตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยผมก็รอรอเนาะให้สโมสรนิวคาสเซิลเนี่ย official อย่างเป็นทางการในการเซ็นสัญญากับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างมาริซิโอ เปเชติโน่นะครับวันนี้นะครับถ้าเปเชติโน่มาคุมทีมจริงเนี่ยอีกหนึ่งดีลนะครับที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับนิวคาสเซิลก็คือดีลของฟิลิเป้คูตินโญ่นั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็วันนี้มาช้าหน่อยต้องขออภัยจริงๆนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มแปลข่าวมาช่วงเย็นแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวข่าวใหญ่ในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคืนนี้เนี่ยจะมีความเคลื่อนไหวของการเซ็นสัญญานักเตะอีกนะครับแต่เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะทำให้แล้วกันนะครับก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ